สวัสดีครับ วันนี้ผมพามาดูที่ดินอีกหนึ่งแปลงนะครับ ที่ดินแปลงนี้มีทั้งหมด116 ตารางวา หรือเขาเรียกกันง่ายๆก็คือ1งาน16 ตารางวานั่นแหละครับ116 ตารางวานี้เป็นโฉนดครุฑแดงนะครับ ขายอยู่ที่ 450,000 บาท ราคาต่อรองได้นะครับ ที่ดินของเราเป็นเนินนะครับเป็นเนินเล็กๆแต่ตอนนี้ เขายังไม่ได้ปรับปรุงนะครับก็คือจะมีขี้หญ้าขึ้นนะครับที่ของเราจะอยู่ตรงนี้ครับหลักโฉนดตรงรถผมจอดนะครับ ตัดมาด้านหน้าคือถนนกว้าง8 เมตรนะครับอันนี้ผมเดี๋ยวผมไปดูให้ละเอียดถึงบ้านหลังนั้นนะครับ ด้านท้ายก็จะทนบ้านหลังนั้นแล้วก็กลุ่มนี้กลุ่มที่มันมีหญ้าขึ้นเนี่ยนะครับ คือ116 ตารางวา นะครับ116 ตารางวานี้เป็นการขายเหมานะครับ อยู่ที่ 450,000 บาทราคาต่อรองได้นะครับพื้นที่เป็นเนินนะครับเป็นเนินเล็กๆเอาขี้หญ้าไอ้กลุ่มนี้ออกแล้วก็ปรับดินถมดินนิดหน่อยก็สร้างบ้านได้เลย พื้นที่ตั้งอยู่ที่ตำบลชะอมอำเภอแก่งคอยจังหวัดสระบุรีนะครับ พื้นที่แปลงนี้ไม่เปี่ยวนะครับมีเพื่อนบ้านเยอะแยะมากมายตามที่เราเห็นนะครับมีบ้านอยู่นั้น 4-5 หลังเห็นไหมครับ ด้านท้ายก็มีเพื่อนบ้านนะครับด้านข้างตรงทางเข้านี้ก็มีเพื่อนบ้านเนี่ยครับ นี่ตรงนี้มีบ้าน3 หลังนะครับด้านท้ายก็อีก2 หลัง ถนนลาดยางอยู่ตรงนี้เดี๋ยวผมพาไปดูนะครับ จากถนนลาดยางเข้ามากว้าง8 เมตรนะครับเข้ามาถึงที่นะครับเนี่ยตรงนี้ก็ถึงที่เลยนะครับนะถึงที่ตรงนี้เลย นะครับ นี่แหละครับตรงนั้นคือถนนลาดยางนะครับน้ำไฟต่อมาเข้ามาได้เลยมาถึงเนี่ยก็ถึงที่เลยครับ ถึงตรงนี้ที่มีหญ้าขึ้นนี่แหละครับ นะครับตรงนี้นะครับ ด้านหลังก็มีเพื่อนบ้านเป็น10 หลังเลยครับ ตรงนี้เป็นถนนสาธารณะนะครับเนี่ยกว้าง8 เมตรเข้าไปหาบ้านหลังในนะครับ ตรงนี้ก็เอาขี้หญ้าแล้วก็ถมดินปรับปรุงพื้นที่ได้เลยนะครับ พื้นที่สวยนะครับท่านใดที่มองหาพื้นที่แปลงเล็กๆแบบนี้เป็นเนินนะครับเป็นเนินลงมาตามสเต็ปภูมิประเทศนะครับเห็นไหมมันจะเป็นเนินลงมานะครับ ส่วนด้านท้ายของเราเนี่ยเพื่อนบ้านของเราก็จะเป็นเนินเห็นไหมครับ แบบนี้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูส่วนที่เป็น ด้านหลังนะครับแล้วก็จะเป็น ด้านถนนลาดยางนะครับที่เลี้ยวเข้ามานะครับ ส่วนด้านนี้คือเขาใหญ่นะครับนะคือวิวเขาใหญ่ที่เราเห็นสีน้ำเงิน ที่ดินแปลงนี้หันหน้าไปทางทิศตะวันออกนะครับ นี่เลยนะครับหันหน้าไปหาเขาใหญ่เนาะทิศตะวันออกตอนนี้ผมยืนอยู่ในแปลงนะครับ นี่แหละครับตอนนี้ผมยืนอยู่ถนนลาดยางนะครับที่จะเลี้ยวเข้าไปหาแปลงนะครับ ถนนเส้นนี้ก็จะวิ่งออกไปประมาณ1 กิโลนะครับไป เจอสามแยกเนาะเลี้ยวขวาไปบ้านนาไป นครนายกนะครับ ที่เราเห็นนั่นก็คือเขาใหญ่นะครับสีน้ำเงินนั้น นะครับพื้นที่ก็แยกจากถนนลาดยางเข้าไปเมื่อกี้ผมยืนอยู่ตรงนั้นใช่ไหมครับ ยืนอยู่ตรงนั้นนะครับ ถนนกว้าง8 เมตรนะครับถนนนี้แยกเข้าไปประมาณสัก50 เมตรก็ถึงแปลงแล้วนะครับเรื่องน้ำเรื่องไฟอยู่หน้าแปลงเนาะ มีเพื่อนบ้านเยอะแยะมากมายไม่เปลี่ยวนะครับ แยกจากลาดยางเข้าไปประมาณ50 เมตรนะครับ มีเพื่อนบ้านนะครับ ตรงทางเข้าก็มีเพื่อนบ้านเยอะแยะเลยนะครับ ไม่เปลี่ยวท่านใดที่มองหาพื้นที่แปลงเล็กๆแบบนี้เอาไว้สร้างบ้านเนาะ ผมว่าแปลงนี้ก็เป็นอีกหนึ่งแปลงเนี่ยเขาก็สร้างบ้านอยู่หน้าแปลงเราเนี่ยครับใกล้ๆกับพื้นที่ของเราเนาะ เยอะแยะเลยสะดวกสบายนะครับ นี่ครับตอนนี้ผมขึ้นมาอยู่ด้านท้ายของแปลงนะครับหน้าที่ดินแปลงเราอยู่ตรงนี้นะครับเมื่อกี้ผมยืนอยู่ตรงนั้นนะครับ ที่ดินแปลงนี้ก็คือที่116ตารางวาก็คือล็อกเนี่ยครับ ติดอยู่กับเพื่อนบ้านของเราแปลงนี้นะครับ เมื่อกี้จะมีถนนสาธารณะที่ผมยืนตรงนู้นนะครับวิ่งถนนสาธารณะกว้าง8 เมตรออกถนนลาดยางนะครับเอาไปตรงที่ผมยืนถนนลาดยางตรงนั้นนะครับ ตรงนี้ก็มีเพื่อนบ้านสร้างใหม่สองหลังเนาะ ที่ดินแปลงนี้ก็มีทั้งหมด116ตารางวานะครับ ขายเหมาอยู่ที่ 450,000 บาทราคาต่อรองได้นะครับด้านหน้าคือวิวเขาใหญ่นะครับตอนนี้ ที่เราเห็นนะครับวิวเขาที่สวยแบบนี้ แล้วก็มีเพื่อนบ้านไม่เปี่ยวนะครับโอ้เพื่อนบ้านเยอะแยะมากมายเลยครับเนี่ยเต็มไปหมดเลยครับ สนใจยังไงก็โทรมานะครับที่เบอร์ 0890863989 นะครับแปลงเล็กๆแบบนี้ราคาก็จับใจต้องได้เนาะเรามาแค่รื้อป่าออกแล้วก็ปรับปรุงพื้นที่ถมดินนิดหน่อยนะครับเหมือนเพื่อนบ้านเรานะครับเนี่ย ถมดินเขาก็สร้างบ้านของเขาได้เลยนะครับเนี่ยตอนนี้ผมอยู่บนเนินนะครับที่เป็นนี้อยู่บนเนินนะครับ เรื่องน้ำเรื่องท่าไม่ท่วมแน่นอนนะครับ ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมรีวิวของผมท่านใดที่กดติดตามและผมก็ขอขอบคุณเป็นอย่างยิ่งนะครับสำหรับที่ดินแปลงนี้ผมไปก่อนสวัสดีครับ